รอคอยเธอมาแสนนาน ทรมานวิญญาณหนักหนา ระทม อยู่ในอุรา แก้วการดาฉันปองเธอผู้เดียว
เธอเอ่ยแม้เราห่างกันแสนไกล ชายใด ดวงใจฉันไม่แลเลียว รักเธอแน่ใจจริงเจียว รักเธอรักเดียวนิรันดร์
แม้มีอุปสรรคขวากน้ำ
ขอตามไม่ยอมพลัดพรากจากกัน
จะชาติไหนไหนไม่ยอมห่างไกลกัน
ดวงจิตผูกพันรักมันมีไว้เพียงเธอ
คงเป็นรอยบุญมาหนุนนำรอยกรรมรอยเกวียนหมุนเปลี่ยนเสมอ ให้เราได้มาเจอ ฉันและเธอพบกันร่วมสุขสมดังรอคอย
หายไข้แล้วหรือ
เพคะ หม่อมฉันกราบสำนึกในพระกรุณาที่ท่านหญิงทรงประทานยาให้หม่อมฉันเพคะ ยาดีมากเลยเพคะ ที่ท่านหญิงให้หม่อมฉันมาอยู่ที่นี่ ท่านหญิงมีอะไรจะให้หม่อมฉันรับใช้บ้างเพคะ
ยังนึกไม่ออก แต่อย่าทำอะไร ให้ฉันต้องสั่งสอนเธอ ด้วยการให้เธอ ต้องเป็นไข้อีก ก็แล้วกัน
คุณครูเองก็ต้องระวังตัวนะคะ เพราะว่าต้นไม้บางอย่าง มันก็มีพิษ บ้างยางก็เป็นพิษ ผลเป็นพิษ ถ้ายางโดนลูกในตาเนี่ยถึงกับตาบอดเชียวนะคะ กินเข้าไป ก็ตายได้อย่างเร็ว หัวใจหยุดเต้นไปเลย
ท่านชาย หม่อมฉันคิดว่าฝ่าบาทจะไม่เสด็จมาที่นี่อีกแล้วเพคะ
มาสิ ก็เธอยังมีเรื่องค้างใจอยู่ไม่ใช่หรือ
หม่อมฉันไม่เจตนาจะกล่าวร้ายหรือกล่าวหาใครนะเพคะ หม่อมฉันเพียงคิดว่าหม่อมฉันโดนฆ่า ชีวิตคนมีชีวิตเดียว แล้วคนอื่นกระทำหม่อมฉันจนถึงชีวิต เหตุใดฝ่าบาทถึงไม่เคยตรัสอะไรเลย
ฉันพูดแล้ว ก่อประโยชน์ใดล่ะ ราชาวดี ฉันไม่ทราบ ว่าใครฆ่าม่านแก้ว จริงๆแล้ว เมื่อเวลาล่วงผ่านมาถึงตอนนี้ ฉันไม่แน่ใจด้วยซ้ำ ว่าม่านแก้วถูกวางยาฆ่า อย่างที่ฉันหรือใครๆเข้าใจกัน หรือว่า มันเป็นเพียง อุบัติเหตุ ถึงแม้เมื่อแรกที่เกิดเรื่อง ทั้งที่ฉันรักแม่ฉันมาก แต่ความรักมากมายของฉัน ที่มีต่อม่านแก้ว ทำให้ฉันแคลงใจ ว่าแม่ของฉัน เป็นคนฆ่าม่านแก้ว สิ่งบางสิ่ง เป็นสิ่งที่เราอยากลืม อยากหยุดไว้แค่นั้น และไม่อยากให้ขยายความชิงชังอาฆาตแค้น
หม่อมฉันเพียงอยากทราบความจริง ฝ่าบาทเองก็เคยตรัสว่าหม่อมฉันอาจจะทราบความจริงได้จากที่นี่
ฉันเคยพูดเช่นนั้นจริง เพราะวังนี้เป็นวังเดียวเท่านั้น ที่เกี่ยวข้องแนบแน่นกับวังฉัน หากเธอไม่พบความจริงที่เธอต้องการที่นี่ เธอก็ไม่น่าจะพบความจริงที่อื่นอีก หากเธอทราบ เธอจะทำอย่างไรล่ะ ราชาวดี เธอโกรธน้ำอโหสิกรรมไปแล้วนะ
หม่อมฉันเพียงอยากทราบ เพื่อลบล้างความรู้สึกค้างคาในใจของหม่อมฉันเท่านั้นเองเพคะ
เธอมั่นใจใช่ไหมราชาวดี ว่าเธอจะครองใจให้นิ่งได้ หากเธอทราบแน่ ว่าใครฆ่าม่านแก้ว
ฝ่าบาททรงไม่เข้าพระทัยหม่อมฉัน และยังหมิ่นน้ำใจของหม่อมฉันอีกด้วย
ราชาวดี การระลึกชาติได้ ก็เจ็บปวดยิ่งนักแล้ว เราน่าจะจดจำความทุกข์ความเจ็บปวด ไว้เป็นบทเรียน จดจำความสุข ไว้เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงกำลังใจ การระลึกชาติได้ ไม่ใช่เพื่อการตามอาฆาตแค้น ผู้ที่กระทำกับชีวิตเราในอดีต แต่เพื่ออภัยให้เขาคนนั้น ได้ไหม ราชาวดี
ชีวิตของม่านแก้ว ไม่ใช่ชีวิตของฝ่าบาทนี่เพคะ
ฉันว่าวันนี้ ฉันให้เธอสงบใจก่อนดีกว่า
ฝ่าบาทจะไม่เสด็จมาที่นี่อีกแล้วหรือเพคะ
ท่านหญิงประชวรค่ะคุณชาย
ประชวร เป็นอะไร
ท่านบรรทมไม่ค่อยหลับค่ะ เพลียมากพักผ่อนน้อย เลยไม่เสด็จลงมาข้างล่างเลยค่ะ คุณชายคะ คุณชาย
คุณป้าครับ
เข้ามา
คุณชายคะ คุณชายเดี๋ยวค่ะ คุณชายคะ
อะไรกันชายยุทธ นี่ไม่เชื่อว่าป้าป่วย ถึงขนาดบุกมาที่ห้องนอนของป้าเลยหรือ
ไม่ใช่ค่ะ ชายเป็นห่วงท่านป้า ถ้าเกิดว่าประชวรหนักชายจะได้พาไปหาหมอค่ะ
ป้ารู้ว่าชายจะมาถามเรื่องหญิงหวัน แต่หญิงหวันก็ของ้อคืนดีกับชายแล้วไม่ใช่หรือ ป้าโทรศัพท์ไปที่วังทันกัง พบแต่สุภา เขาก็บอกว่าคืนดีกันแล้ว แล้วหญิงหวันก็เป็นฝ่ายง้อชายก่อน
ชายว่าชายจะไม่คืนดีค่ะ
อย่าแสนงอนไปหน่อยเลยชาย คืนดีกันเสีย ผู้ใหญ่เขาจะได้สบายใจ ถ้าชายไม่คืนดี ก็ดูจะใจดำมากไปหน่อยละมั้ง
แต่มันไม่ใช่เรื่องใจดำอะไรหรอกค่ะ เพียงแต่ว่า ชายไม่ได้รักหญิงหวันอีกแล้ว
เราคบหาหญิงหวันมากี่ปีแล้วชายยุทธ แล้วอย่าบอกนะ ว่าที่ไปอยู่ที่เมืองนอกเมืองนากันมา2 ต่อ 2เนี่ย ไม่มีอะไรกัน ไกลหูไกลตาผู้ใหญ่เสียขนาดนั้น ถ้าเธอทิ้งหญิงหวันก็ดูจะเอาเปรียบเกินไปหน่อยละ แต่ถ้าพูดถึงความเหมาะสมแล้วก็ ป้าก็ไม่เห็นว่าใครจะเหมาะสมมากไปกว่าหญิงหวัน
แต่ความเหมาะสมก็ไม่ใช่เครื่องพิสูจน์ว่าจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนี่ครับท่านป้า
แล้วจะอะไร นี่เธออย่าลืมนะว่าเธอเป็นทายาทของป้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ป้ามีวังนี้ที่ดินนี้และวังอื่นๆอีก สมบัติทุกอย่างของป้าจะตกเป็นของเธอ แล้วจู่ๆเธอจะเอาผู้หญิงอย่างนางราชาวดีนั่น มาครอบครองสมบัติของป้าอย่างนั้นหรือ
ถ้าอย่างนั้น ชายขอแลกสมบัติทุกอย่างที่ชายมีกับความรักของชาย ขอท่านป้าทรงเห็นใจ
ชายยุทธ นี่เธอพูดอย่างนี้ได้อย่างไร เธอไม่เห็นค่าความรักความห่วงใยของคนในครอบครัว แต่กลับไปยกยอคนอื่น ยอมเสียสละตนเองเพื่อคนอื่นแต่ไม่ยอมเสียสละตนเองเพื่อครอบครัวอย่างนั้นหรือ ป้าเกลียดมัน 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 มันมาบอกว่า ชายอยากจะแต่งงานกับมัน นางผู้หญิงคนนั้นมันยโสโอหัง ป้าเกลียดมัน ป้าเกลียดมันได้ยินไหมป้าเกลียดมันป้าเกลียดมัน มันทำให้นึกถึง
ท่านป้าครับท่านป้าคะ ท่านป้าคะ ท่านป้าคะ ใครอยู่ตรงนี้บ้าง มาช่วยกันหน่อยแล้ว ท่านป้าคะ ท่านป้าคะ
เธอเอ่ยแม้เราห่างกัน
พระหทัยท่านไม่ดีเลยครับคุณชาย พระชนท่านมากแล้ว แล้วพระสุขภาพโดยทั่วๆไป ก็ไม่ค่อยดีด้วย ผมขอให้หลีกเลี่ยงเรื่องที่ทำให้ท่าน ทรงเครียดหรือว่าตกพระทัย มิเช่นนั้นถ้าเกิดช็อกขึ้นมาแล้วก็ลำบากมาก หรืออาจจะ คุณชายก็คงทราบนะครับ
ครับ
ผมลาแล้วครับ
ท่านป้าคะ
ขอบใจมากนะชายุทธ ที่ยังอยู่เป็นเพื่อนป้า ป้าเหงา ป้าว้าเหวมาก ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา เรื่องที่เรา คุยกัน ป้าอยากจะขอให้ ชายุทธ ทำตาม ที่ป้าขอ ป้าจะได้ นอนตายตาหลับ ป้าจะได้นอนตายตาหลับ
ราชาวดี เธอช่วยอยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อยจะได้ไหม
เออ คือ
เธอแค่นั่งเฉยๆก็ได้
ชัยยุทธ
เพคะท่านหญิง
ชัยยุทธล่ะ
อ๋อคุณชายบอกว่าจะลงไปนั่งเล่นข้างล่างสักพักนะเพคะ ท่านหญิงเพคะ ท่านหญิงท่านหญิง ระวังเพคะท่านหญิง
กลับนะ เย็นแล้ว
เออ
ขอบใจมากนะราชาวดี ที่นั่งอยู่เป็นเพื่อน
ค่ะ
แต่พรุ่งนี้ฉันจะกลับมาเยี่ยมท่านป้าอีกนะ
ค่ะ
ไม่ต้องมา ถ้ายังไม่เลิกติดต่อกับแม่ราชาวดี ก็ไม่ต้องมาเหยียบที่นี่อีก
ท่านป้าคะ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ป้าไม่อยากฟัง จะกลับอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ กลับไปสิ มัวรออะไรอยู่
ชาย เป็นยังไงบ้างลูก เดี๋ยวสิชาย ว่ายังไง เป็นยังไงบ้าง
ท่านป้าทรงเปลี่ยนมาไทย ท่านป้าไม่เห็นใจชายเลยท่านป้าจะให้ชายไปแต่งงานกับหญิงหวัน
เอาละชาย ใจเย็นๆก่อนนะลูกนะ2-3 วันนี้ชายอยู่เฉยๆไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปกวนพระทัยท่าน เผื่อท่านป้าจะทรงเปลี่ยนพระทัยอีกครั้ง
ชายไม่คิดว่าท่านจะเปลี่ยน
เอานะชาย เชื่อแม่นะ อยู่เฉยๆก่อนได้ไหม โอ๊ย ชาย ชาย
จ๊ะเอ๋
คุณพ่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวล้มลูกเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มโอ้ย
ฟ้าคิดถึงคุณพ่อที่สุดเลยค่ะ
จ้า
คิดถึงค่ะ
โอ้ รู้แล้ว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 ครับ พ่อมาราชการวันเดียวนะลูกแล้วคืนนี้เนี่ยพ่อจะไปค้างที่บ้านอุณาของฟ้านะ เสร็จราชการแล้วพ่อจะรีบกลับอุดรเลย
คุยกันยังไม่หายคิดถึงเลยค่ะคุณพ่อ
งานพ่อเยอะนะฟ้า
ค่ะค่ะค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
<laughs>
นี่นะหรือ นายอำเภอบุญเรือง พ่อของราชาวดี
กระหม่อม
มีธุระอะไรกับฉันล่ะ
กระหม่อมรู้สึกสำนึกในพระกรุณาของท่านหญิง ที่รับลูกสาวมาดูแลกระหม่อม ทางโน้นกันดารแล้วตัวกระหม่อมเองก็แทบไม่ได้อยู่บ้าน ปฏิบัติราชการทุกวัน วันหยุดก็ต้องเยี่ยมราษฎร บางครั้งก็ต้องออกจับกุมผู้ร้าย จะไม่มีเวลาดูแลลูกกระหม่อม
ลูกก็ต้องดูแลพ่อสิ
จริงค่ะคุณพ่อ
ขอย้ายกลับเข้ากระทรวงไม่ได้หรือ
อยู่ทางโน้นเนี่ยได้ดูแลทุกสุขราษฎรแดนไกลแทนกระทรวงกระหม่อม ประชาชนที่โน่นยากจนข้นแค้นกว่าคนเมืองมากแล้งก็แล้งใจหาย กระหม่อมมีพระสิ้นจากราชสำนักลาวมาถวายท่านหญิงกระหม่อม เป็นผ้าทอโบราณเก่าแก่ ฝีมือทอดีที่สุดของประเทศ
ลินจง เอาไปเก็บให้ที
เพคะ
ขอบใจนะ นายอำเภอ
ไม่เป็นไรไม่ได้กระหม่อม ถ้างั้นกระหม่อมทูลลาเลย จะเข้ากระทรวง
ขอตัวราชาวดีไว้ก่อนนะ
กระหม่อม อยู่ดีๆนะฟ้า ดูแลท่านหญิงให้เต็มที่นะลูก
ค่ะคุณพ่อ
พ่อไปละ
ค่ะ
กระหม่อมทูลลา
พ่อเธอช่างซื้อนะ ซื้อผ้าจากราชสำนักลาวมาให้ฉัน
คุณพ่อคงจะเห็นว่าเป็นของระดับสูง สมที่จะถวายท่านหญิง ท่านไม่ทราบเรื่องใดๆของท่านหญิงหรอกเพคะ
เธอพูดอะไรนะ เรื่องอะไรของฉัน ฉันจะบอกให้รู้ไว้นะ ฉันรับของตามมารยาท ชาตินี้หรือว่าชาติไหนๆฉันก็ไม่มีวันใช้ของร่วมวงสกุลกับมัน
คุณพ่อซื้อของถวายท่านหญิงด้วยใจบริสุทธิ์ แต่คล้ายว่าท่านหญิง กำลังจะตรัสอะไรที่ร้ายแรงนะเพคะ
อย่าบังอาจมาตีฝีปากกับฉันนะ ไพร ยังไงก็เป็นไพร
ผู้ดีที่ฆ่าคน
ท่านหญิงเพคะ
มีอะไร
คุณชายจิรายุทธและคุณหญิงสวรรยาขอเฝ้าเพคะ
ไปเชิญเข้ามา
เพคะ